เดี๋ยวหนูเดินไปหาป้าก่อนนะ ได้ยินไหมนี่
หืม
เดี๋ยวหนูเดินไปหาป้าก่อน
มาลูกมา ไปเดี๋ยวยายรอนาน
ชลบุรีขอแจ้งชำระค่าเช่าประจำเดือนมิถุนายน โดยท่านสามารถชำระค่าเช่าได้ภายในวันนี้จนถึงเวลาสองทุ่มที่สำนักงานค่ะ ส่วนร้านค้าถาวรอาคารแสนสุข